มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมเดือนมกราคม ก็ต้องเป็นเรื่องราวของปีใหม่เราต้องทำอะไรล่ะเสียภาษีนอกจากภาษีรายได้ของบุคคลธรรมดาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคุณผู้ชมค่ะยังคงมีผลบังคับใช้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ถือครองบ้านที่ดินแล้วก็อาคาร ต้องรู้ค่ะว่าใครเข้าข่ายเสียภาษีบ้าง และต้องเสียเท่าไหร่อย่างไรเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ภาษีที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างค่ะเป็นภาษีที่จัดเก็บตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปีพุทธศักราช 2562 เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งในปี 69 ยังคงเป็นนกลไกสำคัญของรัฐนะคะ ในการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น แล้วก็นำไปพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภค แล้วก็บริการสาธารณะต่างๆ ทีนี้ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีคือใครก็แน่นอนก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของหรือผู้ครอบครองที่ดินบ้านอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างณวันที่ 1 มกราคมของปีภาษีนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดานิติบุคคลหรือหน่วยงานอื่นตามที่กฎหมายกำหนดทั้งนี้นะคะผู้ถือครองทรัพย์สินเนี่ยควรจะตรวจสอบประเภทการใช้ประโยชน์ของทรัพย์สินแล้วก็ชำระภาษีในระยะเวลาที่กำหนดนะคะใครไม่ชำระภาษีภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยจะต้องเสียค่าปรับแล้วก็เงินเพิ่มตามกฎหมายด้วยค่ะสำหรับอัตราการเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 69 คุณผู้ชมดูนะบ้านเราขนาดบ้านของเราต้องเสียภาษีหรือไม่เสียถ้าเสียเท่าไหร่
ค่ะ
มูลค่าที่อยู่อาศัยหลัก หมายถึงว่าการประเมินนะคะก็คือมูลค่าเนี่ย0ถึง10
ค่ะ
ล้านบาทยกเว้นภาษีนะคะ
อืม
มูลค่าที่อยู่อาศัยคือ10ถึง50 ล้านบาทเสียล้านละ200 บาทคือ 0.02% มูลค่าเพิ่มขึ้นไปอีก50ถึง75 ล้านบาทเสีย 0.03% คือล้านละ300 บาทและมูลค่า75ถึง100 ล้านบาทนี่บ้านคุณมิ้ว 0.05% ล้านละ500 บาทใช่ไหม
สาธุค่ะค่ะ
บ้านคุณมิวมูลค่า100 ล้านขึ้นไปคุณผู้ชม 0.1% ค่ะก็คือล้านละ
อา
1,000 บาทนะคะทีนี้อันนี้คือบ้านและที่อยู่อาศัยมาดูกันบ้างที่ดินเพื่อการเกษตรค่ะของบุคคลธรรมดานะถ้ามูลค่า0ถึง75
ค่ะ
ล้านบาทจะเสียล้านละ100ค่ะ 0.01% มูลค่า75ถึง100 ล้านบาทจะเสีย 0.03% ก็คือล้านละ300ส่วนมูลค่าที่ดินเพื่อการเกษตรสำหรับบุคคลธรรมดา100 ล้านบาทขึ้นไป
ค่ะ
0.05% ถึง 0.07% ทีนี้ที่ดินรกร้างว่างเปล่าละอันนี้ที่หลายคนเขากลัว
อา ค่ะ
แล้วไปปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกมันกันไว้ให้มันกลายเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยนะคะที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยภาษีจะสูงค่ะเพราะว่าเริ่มต้นที่ 0.3% ไปจนถึง 0.7% แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นทุกปีทุก3ปีเพิ่มขึ้น
อืม
0.3% ในทุกๆ3ปีอันนี้สำหรับที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะ
ค่ะ
ย้ำอีกทีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี 69 ผู้มีหน้าที่เสียภาษีต้องชำระภายในเดือนมิถุนายน ของทุกปีนะคะทั้งนี้กำหนดการอาจมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมแล้วก็ประกาศจากกระทรวงมหาดไทยแต่ว่าถ้าพื้นฐานทั่วไปเนี่ยตามกำหนดเดิมทั่วไปก็คือเดือนมิถุนายนของทุกปีนะคะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะเรื่องภาษีเรื่องสำคัญของคนไทยทุกคน
ค่ะ
ต้องจ่ายภาษีให้ถูกต้องด้วยก็ลุ้นกันละค่ะว่าหลังเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์นโยบายของพรรคไหนที่จะดึงดูดใจของกลุ่มผู้เสียภาษีมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการลุ้นรางวัลอะไรก็ตามนะคะหวยใบเสร็จหรือเศรษฐีเงินล้านของพรรคเพื่อไทยแล้วก็อีกหลากหลายของพรรคการเมืองนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่ย้ำกันตลอดก็คือขอให้ทำได้จริงและขอให้คนไทยทุกคนช่วยกันหน่อยเสียภาษีส่งรายได้เข้าประเทศนะคะเพื่อพัฒนาประเทศของเราค่ะ
ค่ะ ต้องเสียภาษี ใช่ค่ะ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน